นี่สวัสดีค่ะวันนี้
มันเราก็ มันอยู่ใต้สีตัวนะ
กาเด้นทรี Channel
โอ้ยตายมันดีดเพื่อเดียวถือว่า
มันมีตัวเดียวอยู่
วันนี้เราจะมาจับปลาดุกกันนี่โอ้ยมีเยอะอยู่ไหนเห็นไหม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 
เอาเสียให้เอาสีร่มหมดได้บัตร
ที่หลับ
ถอดเสื้อด้วยลูกพี่
เอาแม่พี่ป๋องอ่ะ
มีเปลี่ยน
โบเหลว
เอา
ได้เบิ่งน้ำซื่อ
บ่จะมาจับเลยจัง
ถอดเสื้อก็ได้ตัว
บ่เบิ่งซอยเบิ่งหยังมันก็กำลังใจ
<laughs> ใส่เสื้อตัวนั้น
เปลี่ยนเลยเป็นหยัง
มันอยู่ใต้ทั้งหมด
เอาสุ่มก่อนไหมเอาสุ่มก่อนไหมเราจะมาจับปลาดุกกันอู้เยอะอยู่เด้อเขาขอสองตัวได้ไหมที่เหลือตัวเองเอาไปหมดเลย
เอาไหนก่อนครับเอาไหน
มันมีจักตัวอยู่ป่าว่า
ลองจับดูลองจับดู
มันสิดีใส่เสื้อเด้อไอ้อีหลีเด้อต้องถอดเด้อ
จริง ตัวเองต้องถอด น่ะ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 เด่นน่ะเด่นเด่น
คันมาถอดมาสั่นสมัยก็บ่ได้ใส่ล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเราจะยืนหลับตาไว้
หอยเชอรี่สีทองมานี่ครับ
เออมีทั้งเชอรี่ธรรมดาแล้วก็เชอรี่สีทองจ้ะ
โอ้ย
แต่เชอรี่สีทองอยู่อีกอันนึงเยอะตัวเองอยากได้เหรอ
อยากได้ครับ
จะไปเป็นเป็นแนวบ่ แม่น
ได้เดี๋ยวเราเอาไข่ให้หรือเอาตัวเล็กไปก็ได้ตอนนี้เอาปลาดุกขึ้นมาให้เราก่อนเถอะ
เห็นบ่ล่ะ
ลงเลยถอดเอากางเกงขาสั้นมีใครใส่ขาสั้นนี่เด้พับขากางเกงก็ลงไปแหม
ไม่ได้ใส่เสื้อเลย เสื้อแล้วลูกพี่
เอาตุ้มเนี่ย
ซักเอา
ซักเอา
ใช
เอาหน้าเสื้อน่ะ
่
เดี๋ยวลงอ่ะ
ต้องลงไม่ลงจะได้ได้ยังไง
ลงอะไรเอา เสื้อลูกพี่เสื้อมันอยู่นี่ดิ ไม่ได้ใส่เสื้อห้างนี่อีหลีมาไม่รู้ว่าตรงที่ไม่ได้กี่คน
<laughs> ถอดเลยก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
สีแขนมันเลือกนะครับ
เฮ้ยวันแพ็กก็ได้ เป็นวันแพ็กเขาก็ไม่ว่าอะไรแล้ว
มันจริงมันจะบิ๊กเนี่ย
<laughs> ว้าว ไปลงแขกจับปลาดุกกัน
โอ้หอยเต็มเลยตัวนี้
ใช่ค่ะมันมันแผ่เองเต็มเลยหนูปล่อยเอาหอยเชอรี่มาปล่อยแต่ตอนนี้หนูต้องการเคลียร์ปลาดุกออกเนี่ย ไหวไหมเนาะได้ไหมเนาะปลาดุกวันนี้นี่
วางสัตว์
ขนาดหนูปล่อยน้ำออกให้เราได้หนิ ไหว
ละส่วนเอาเลย
นั่นเด้นั่นเด้ ใหญ่ตัวอ้ากลับมา
เสือมันอยู่ใต้
เดี๋ยวเขาดูด้วยเขาดูด้วย
ซีดออกไปรถไอ้แป้ง
ไม่ไม่ใส่กระมังเดี๋ยวเอากระมังให้
คุคุเอา
เออเอาถังเอาถังไหม
เอาคุคุ
คุไม่เล็กไปเหรอเล็กไปไหม
ได้ได้อยู่ครับได้อยู่
อ่ะอ่ะ
มันเขากระโดด
เอาท้ายมาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไทยไทยไทยครับ
<laughs> ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ไอ้เอาเดี๋ยวไกลๆเสือมันจะต้องใส่เสือ
<laughs>
ผู้ไหนต้องมีแน่ไม่ต้องพูดเลย
ห่วยมาตั้งสี่ห้าคนหน่วยกล้าตายคนเดียวบ่นี่
สีเดียว
โอ้กินแรงเพื่อนเนาะ
เสื้อห้างๆเสื้อตัวให้ยืมไหมครับเดี๋ยวผมเปลี่ยน
ตัวเองถอดรถ
ไอ้เห็นอีกแผงเนาะ
เออ
เลิกแล้วลูกพี่
โอ้ตัวใหญ่
ใหญ่สิ
อันนี้ปล่อยไว้นานยังครับ
หลายปีแล้วค่ะ
หลายปีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่ นี่นี่
อันนี้เหลือจากที่ตัวเองเคยเอาไปทำกินครั้งหนึ่งนะอุ้ยนั่นไงนั่นไง โหสุดยอดเลยพี่มืออาชีพมากไม่ใช่ปลาช่อนบอกมันคือตัวใหญ่แต่อุ้ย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 
ปลาดุกปลาดุก
เออแต่หนูไม่เคยปล่อยปลาช่อนเว้ยหนูก็ลืม
ของสวน
<laughs> อะไรตัวเองเห็นหลังปลาอยู่แวดๆยังจับไม่ได้อีกนี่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 
เอาละซุ้มมาโลดอ่า
วายวายวาย
เฮ้ย
บอกให้ถอดเสื้อก็ไม่เชื่อเขา
บ่เวิร์กบ่เวิร์ก
ฮะ
ไม่เวิร์กไม่เวิร์ก
ไม่ครับพี่
อ้าวเหรอ
เอ้ยแต่ถ้าแสดงว่ามันก็อาจจะกัดได้
ใส่เสื้อห้าง
มันมีเหงี่ยงอะค่ะมันมีแง่งมันข้างๆอะมันจะมันจะ
ที่โรงห้ามนะ
เอาสวิงมามันต้องมันต้องอันนั้นแหละอย่างอื่นไม่ได้หรอก
มันต้องสวิงว่ะ
โอ้เสือแล้วเนี่ย
โอ้
อุ้ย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 
โอ้วางแขน
ว่าเห็นไหมว่ามันไม่เยอะเยอะอยู่เด้อ
ว่ามันแก่เว้ย
อุ้ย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 เดี๋ยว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  ได้ไหม
โอ้เงี้ยมันสิบ่
นั่นแหละตัวเองเอาถุงมือไหม
จะไปรอหามัน
ถุงมือยางพาราน่ะเอาปะ เอออย่างนั้นน่ะคือ
ออกมันออกทั้งหุ่นเนาะ
ฟอง หลอดฟองอีก
นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออนั่นน่ะ
โอ้
ตัวใหญ่มาก
ฟองนี่แหละลูกพี่ โอ้บาง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นนั่นนั่น
เอ้า
อุ้ยมันใหญ่จริงๆอ่ะดูดิอุ้ย
แล้วนะ โอ้โห
ตัวเองต้องถังก็ไปอยู่ทางนู้นแล้วแหละ
ครับผม
ไหนขอดูหน้าหน่อย
เต็มตาได้บ่
อันนี้มันเด้อลูกพี่
ไหนขอดูหน้าหน่อยขอดูหน้าหน่อยดิ
เจ๊เว้ยนะ
ไม่ค่อยลงทุนกันเท่าไหร่เลย ขากลับถอดเสื้อคักๆไม่ให้ขึ้นรถข้างในด้วยนะเนี่ย เสื้อเปื้อนโคลนนี่อุ้ยได้อีกตัวหนึ่งแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยหล่น ตัวเองวางถังไว้ตรงนั้นเลยใกล้ๆเขาเลยเออเอ้ยไม่ไม่ไม่เดี๋ยวมันหล่นนะมันจะดีดนะไว้ข้างล่างเลยไม่ได้เหรอในในร่องน่ะในร่องอ่ะ เออวางไว้อย่างนั้นเลยโอเค ไปแล้วให้พวกหน้าที่ของหนุ่มๆเขาหรือจะลงไปอีกสักคนหนึ่งไหม
สองสองคนโปรแล้ว
แฟนแฟนว่าจะลงอยู่นะ
หอยนี่เอาไป ลวกลวก
เออหอยขายตัวละห้าบาทเด้อ ปลาดุกเขาให้ฟรีได้หอยเขาเก็บตังค์แหละ แซวเล่นแซวเล่นจะเอาไปหรือเปล่าล่ะหอยเอาไปก็เก็บไปจ้ะไม่เป็นไรไม่หวงหรอก ได้ไหมได้ไหม
เนี่ยต้น
เออนะข้างหลังข้างหลังโอ้ยตัวมันเริ่มเลย มันว่ายนี่มันเหมือนปลาช่อนเลยเนาะ
จับไปบ่ ระวังเด้อเงียงมันน่ะ
เออ
ปวดทางนี้
ตกบักหูจุบาทเด้
ตกหูเลยเหมือนตก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูดิดูดิดูดิ ได้ป่ะได้ป่ะ อ่า ปาด ขนาดหนูไม่เคยให้ข้าวมันเลยนะนี่เอ้ยให้นี่หว่าโลดเลี้ยงอยู่
มันกินสาหร่ายหรือเปล่า
ไม่ค่ะมันเป็นปลามันเป็นสัตว์กินเนื้อ ใช่ให้อาหารอาหารปลาดุกอยู่ค่ะ เขาเลี้ยงอยู่แต่ว่าไม่กินไง
มีแต่พลังงานเนี่ยมันเสียวมากิน
ใช่ <laughs> มีแต่พลังงานนี่แหละมาเอาไปกิน
จับเรือมันออกบ่ได้นี่หรอ
ฮะ
โยนโยนออกข้างนอกเลย
ไม่คูถังอยู่ตรงนั้นเองคูถังนั่นคูถังข้างๆตัวเองจะเอาโคนเข้าไปไหน โอ้ยเขาขนดินใส่ตรงนี้มาขนของเขาออกไม่ได้เด้
ตัวนึง มือโปยเลย
เออจริงล่ะตัวเอง มีอาชีพไปหา จับปลาคนอื่นเขาเปล่าเนี่ย
บอครับ
เราได้กี่ตัวแล้วคะ
ตอนนี้สาม
อุ้ยอุ้ยสี่แล้วมั้งสี่แล้วตัวนี้ตัวที่ห้าแล้วด้วยนี่
โดด
เจ้าเปลี่ยนหาถังใหญ่ๆน่ะแป้งมาใส่อีกมันจะล้นแล้วน่ะ เอาไปใส่กระมัง
นี่นี่ใต้ใต้ใต้ซิงเอาถังเอาถังดำใหญ่เลยไหมหรือไม่ก็เอาใต้ใต้ใต้กระมังตรงนั้นนะคะ เนี่ยใต้ตรงนั้นอ่ะใต้ตรงนั้นอ่ะมันมีถังอยู่แต่ว่ามันเตี้ยไปไหมหรือเอาถังดำเลยค่ะที่คว่ำอยู่น่ะ นั่นแหละค่ะที่คว่ำอยู่ตรงหัวมุมเลยค่ะเห็นไหมเออเอาไหม มันจะไม่ดิ้นออกไงเดี๋ยวมันดิ้นออกเปล่า ฮะปล่อยลงในนี้เหรอคะ
ไม่ไม่ครับ
อ๋อโอเค
มันเป็นท่อ
โอ้โอ้ใช่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใช่ใช่เขาเป็นท่อปล่อยน้ำตัวเองตัวเองอย่ามาเยอะ ดันกลับขึ้น เป็นท่อระบายน้ำค่ะไหนดูปลาเราหน่อย อู้ ได้อีกเปล่า
นี่อยู่แต่ว่ามันหมดตรงครับ
เอาอันนี้ไปเทใส่อันนั้นไหมคะ
ครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวนี้หนูของนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เห็นป่ะ เอาสูบอีกอันนึงไหมอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวนี้นี่บอก
ฮะ
มีแต่ปลาดุกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมีแต่ปลาดุกบ่อเนี้ยอุ้ยอุ้ยนั่งไงนั่งไง เราต้องเอาน้ำใส่ในคูนั้นนิดนึงไหมตัวเอง
ครับ
นี่นี่นี่เขามีอีกตัวนึงแล้วอีกตัวนึงนี่นี่เอาตัวตัวนี้ก่อนตัวตัวนี้ก่อนเออเปิดน้ำนู่นก็ได้ค่ะน้ำบาดาลก๊อกนั้นอ่ะ
ปักกิ่งดิ
<laughs> ทำอะไรพี่พี่ทำอะไรคะ
บ่ผ่านหน้าแต่ก็คือปักกิ่ง
แต่ว่าหอยได้ปะ
เออผมอย่างเดียว
เล่นเบิดระเบิดพี่
หมดยัง
ทั้งบ่โดด
ขออนุญาตกลับบ้านเลยเด้อ
ฮะ
ไม่โดดก็อิ่มละ
ก็ดีเลย
เอาให้หมดนะพี่นะหนูไม่ปล่อยน้ำออกจากบ่อหนูอีกแล้วนะ รอบนี้รอบเดียวนะนี่ให้พวกพี่มาเคลียร์ปลาดุกเนี่ย อุ้ยอุ้ย
ยังตัวอยู่ที่ขาอยู่
ท่านจะมาแล้วติโบติง
ฮะ รู้
เป็นไรอ่ะ
ล่าสุดเราใส่เบ็ดหอยแล้ว
ฮะ
หัวตีน
เออมันเคยมีมันเคยมีปลากิน
เงี้ยนี่น่ะเบ็ดรุด
โอ้เกือบเกือบโยนโยนไปทางนู้นเลยโยนไปทางไหนดี
เอาเอาออก
โยนโยนไปทางนู้นก็ได้ค่ะอุ้ยนั่นไงนั่นไงปลาปลาอยู่นู่นปลาอยู่นู่น
เออเอาไปก่อนเดี๋ยว
โยนไปข้างบ้านเลยค่ะไปข้างบ้านเลยเดี๋ยวมันเออ
ย่างเดียว
มันบ่หมุนคืออัน พ่อหรอกนะ
ส่วนป่านนี้
เจ็ดตัวหนึ่ง
มีใช่ไหมครับ
ฮะ เมื่อกี้เห็นนะตัวหนึ่งอะค่ะแถวเนี้ยเมื่อกี้เนี้ยไม่รู้มันไปไหนแล้วนะ
ก็เป็นอย่างนี้ตัวนึงเป็นมาเห็นอยู่ด้วยมันสนบ่นะเขากับยางกลัวอยู่
มันต้องหลายๆคนตัวเองสองคนมันเดินไม่ทั่วหรอกมากันตั้งสี่ห้าคนน่ะ
อืมกำลังใจเนาะ
<laughs>
ตัวอายุมันเต็มแล้ว
ไม่ยอมใจอ่อนลงมาช่วยน้องๆเลยพี่น่ะ
โอ้ยเป็นกำลังใจให้ก็พอแล้ว แม่นบ่นี่
น้ำยังไหลออกไหมคะพี่ตรงนั้นน้ำยังยังไหลออกอยู่ไหม น้ำไม่ออกแล้วเหรอ เอ้ยลองเขี่ยปลายท่อหน่อยค่ะให้น้ำมันไหลออกอะ ท่อเล็กอะค่ะท่อสี่หุ่นอยู่ตรงแถวแถวนั้นแหละ ท่อมันตันเหรอ
หอยตัน
โอเค
หอยตัน
จ้ะ มันจะได้น้ำออกมันจะได้หาง่ายๆไง ในนี้ตัวเองไม่มาดูอีกเหรอเผื่อมันมุดตมในนี้ป่ะ
เฮ้ยบ่แม่น
นักเรียนเนี่ย
เมื่อย ตัวกันดอก
โอ้มีเลย โอ้มีเลยทันที
มีตัวหนึ่งเขาเห็นอยู่
อืม บ่ผ่านนะแต่ก็
เอาเอาเอาเออเอาออกให้หนูหน่อยจ้ะเอาออกไปเลย
สรุปได้กี่ตัวครับ ห้าบอก
หกแล้วมั้ง
หกแล้วครับ
ไปไปดู เห็นสะอาดไหมเห็นสะอาดไหม โอ้ยมันมืดจังอะ ว้าวโอ้ยตัวหนึ่งกิโลหนึ่งป่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราลองชั่งกิโลดูเนาะ
ครับ
เอาตัวเองเอาน้ำใส่หน่อยสิ
อ๋อ
มันจะจับ
ไม่ใส่แบบเลี้ยงเลี้ยงมันไว้อะ
สมก็มา
ตัวมันจะได้สะอาดสะอาด เออใส่หน่อยๆก็พอแล้วค่ะ
อ๋อ
พอแล้วพอแล้วอู้
ผมคือจัง
โหเริ่มเทิม
ของมานี่มันบ่
เปลี่ยนน้ำ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเติม
อะไรนี่ วันนี้มันบ่รวยอะไรแล้วมา
เป็นไงเป็นไงทางนี้เป็นยังไงบ้าง
เพราะว่า ปลาดุกมันบ่ผมบ่นะ
เนี่ยถ้าหลายก็สิหอยเหลือ แบบใส่ตีนเหลือ เป็นบ้าเดียว
ให้นี่แน่นมันบ่
ตรงนี้ใช่ค่ะหนูเป็นใส่ดินไว้แต่ว่าหนูไม่รู้ว่ามันจะมุดตมตรงนี้หรือเปล่าไงพี่ลองเดินดูก็ได้ค่ะมันแน่นเหรอแน่นขนาดนั้นเลยเหรอคะ
นั่นอยู่นะครับ
เหรอ
คันบืนมันต้องบืนขึ้นเทิงๆหรอบ่คือปลาคอเนาะพี่ป๋อง
อืม
ปลาคอมันสิส้นอยู่
เอาเหรอ
อันนี้ไม่หนังนี่ ตรง
อันนี้ทำเป็นพักไว้ค่ะเอาอิฐบล็อกเรียงไว้เป็นพัก
อ๋อ
เมื่อก่อนหนูปลูกนาซีกนี้ไงคะ ปลูกนาครึ่งทำนาครึ่งหนึ่ง ก่อนจะมาจะมาเป็นบ่อแหนแดงนี่ มันเหลือตัวหนึ่งตัวสุดท้าย ใช่จริงๆ ตัวเองอย่าใส่น้ำเยอะนะเดี๋ยวตักออกยากเด้อ ใส่น้ำอย่างเมามันเลยสองคนนี้นี่
เด็ก
ไม่เดี๋ยวเอาค่อยเอาเข่งรองตอนเทน้ำออกก็ได้ค่ะพี่
ยังต้องเหมือนคือยังเป็น ป่าอยู่นะ
เนาะ
ขึ้นแล้วปะ
น้ำน้ำยังไหลออกอยู่ไหมคะปลายทาง เอาไม่ไหลอีกแล้วตัวเองไปจัดการเอาน้ำออกก่อน ไปดูอะไรหน่อยตันท่อหน่อย
นี่ดีครับ
ตัวเองต้องเอาคุครอบท่อสี่หุ่นไว้ค่ะเอาคุครอบไว้มันจะได้หอยไม่ไปได้ตันท่ออีกน้ำจะได้ไหลออกเยอะๆ
เหลือแล้วนะครับ
มันยังเหลือตัวนึงตัวเองเชื่อเขานี่
ตัวเอง
เอาปลานิ่นไปใส่เดือด
ไม่เออปลานิลมันโดนปลาดุกกินหมดแล้วมั้ง เมื่อก่อนนี่ปล่อยปลานิลกับปลาดุกด้วยกันอะ
หมดไป
ตัวไง
ตัวสุดท้ายเอาจะหาได้ไหมนี่
มันเหมือนระบบ
เมื่อกี้มันดิ้นอยู่นะพี่หนูเห็นมันดิ้นอยู่นะ
ขาผมนี่แหละ
ข้างนอกผมไม่ยินเลย
นี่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  หอยบอก
ตายแล้วครับ
เอาให้หมดเด้อเขาไม่ได้กินปลาดุกเด้ออย่ามาทิ้งไว้ให้เขาเด้
ผมมาเบิดแล้วครับแล้วแต่คอแล้ว
มันอาจจะมี
เนาะดูพี่
เบิดเบิดเบิด
มันจะประคอหน่อย
เบิดอีหลีบ่ได้ตัว
ตัวแล้วเนี่ยครับที่มันของแล้ว
เหรอ
มันเป็นห้องงานนอกก็ได้
แน่ใจนะ
เบิด
มันเป็นน้ำขี้ตมมันก็เลยคือจังอันป่า
เนี่ยเวลาเขาไปขวดอะไรอยู่
อืม
เบิดแล้วครับ
เบิดเบิดเบิด
หมดแล้ว มันต้องเหลืออะไรแล้ว
แน่ใจ
เบิดเบิดเบิด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตึงจะเอาหอยไปกินด้วยไหมเอาก็จับเอาดิ ช้อนเอาได้เลยนะเลือกตัวใหญ่
เอาที่บอกหอยนะเออพี่
กินดีกว่า เก็บไว้ทำไม เอา
เอาที่บอกนี่จะสวยเงี้ยเลยคุณมา เกลือ
นี่
ๆแต่ไหนที่เหลือแต่เปลือกโยนเปลือกออกมาเลยนะจ๊ะอย่าอย่าทิ้งไว้ในนั้น
โอเค
เอาลงเอา
อืมเก็บใส่กระชอนไว้สิเก็บใส่กระชอนเลย เออ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้ตัวใหญ่ไหม
นี่กันเน่าไม่มีกัน
นี่ก็เน่านี่ก็เน่า
<laughs> เอาไปกินเด้ออย่าเอาไปทิ้งเด้อเสียดาย
เน่านั่นก็เน่าเน่านี่ก็เน่า เก็บได้แต่หน่อยแน่นอน
<laughs>
มีซึ้งกับมีกับมี
มันทีหลังกัน
หัวหน้าพลังงานใหม่มาหรือยังครับพี่
ยังครับ
ยังครับ
เหรอ
ป้าหอยหนึ่ง
ไอ้รถรถเข็นรถเข็นพลังงานหนูเมื่อไหร่ได้เนี่ย
ไม่เกินยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้านี่เหรอ
ใช่ใช่
ให้เขาได้ใช้กับนาเขาเด้อ
ใช้ปีหน้า
ปีหน้าก็ได้
เออมันยังต้องสูบน้ำเข้านาอยู่เด้ บาดาลเขาก็เจาะไว้รอแล้วเว้ย โอ้โหเต็มไม้เต็มมือหันหลังหน่อยครับรับข้างหลังหน่อยครับ
ที่ไหนจับหอย ไม่มีเปลือก
<laughs>
เก็บ
เออ
เก็บหอย
หลายเคเดนแล้วดิมึงได้ดึง
หมดแล้วใช่ไหมปลาไม่ไอ้นั่นแล้วนะ
ปลาน่าจะหมดแล้วล่ะ
หมดแล้วครับน่าจะหมดแล้วครับ
ถ้ามีมันก็ไม่น่าจะอยู่ได้เพราะว่ามันหายใจไม่ได้
เพราะตัวนี้ไงครับได้ลูกพี่ กูด
ใช่บ่
อืมแม่นอยู่
บอ
มันเป็นนั่นบ่นะกระถางบ่
อะ อะไรเอาออกเลยจ้าออกให้หนูหน่อยออกให้หนูหน่อย อะไรที่แปลกๆออกให้หนูหน่อยจ้า
นี่นี่กันเอา
ไม่นี่ก็เน่าดิ
โยนทิ้งไปเลย
กระถาง
น้องแป้งเนื้อเป็นไงอ่ะ
หยิบ
หมดแล้วเนาะ
หมดแล้วครับ
ไปเอาอุปกรณ์มาล้างเรา
โอ้ย
<laughs> อยากให้ทุกคนเปื้อนเหมือนตัวเองใช่ไหมเป็นแผนนะดิ
บ่ค่อยดีปานใด
เพราะอะไรคุณซิ่ง
ไปล้างตัวเลยค่ะนู่นน้ำ
โดด
ล้างอุปกรณ์ให้หนูด้วย
โดดลงถังเลย
โดดลงถัง อืม
ไม่โดน
ชมหน้าของสองคนที่อุทิศตัวให้เพื่อนๆได้กินปลาดุก
เอาล้างหอยนั่นน่ะ
ฮะ
ล้างหอยแน่อือ
ล้างหอย
<laughs> อยู่ไหนล่ะ
เอาหลังก็ไปจากหอ
น่ะที่บ่ล้างบ่
เดี๋ยว
ล้างหอยตา
ไปจับดู เดี๋ยวใส่มา
โรดมาดูเร็วโรด ว้ายว้ายว้ายอย่าให้หลุดนะ ไหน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 
เดี๋ยวหอยละ
ว้าว
ยังใส่ใส่ออก
โอ้
พี่สวัสดีครับ
<laughs>
สวัสดีครับ
นี่ชมหน้านักล่าปลาดุก <laughs>
เอากระสอบมา
ไปเอามาด้วย
เอามาเลย
เจ้า
ไม่จับใครของไม่เจ้า หกครับหก
เอาให้คุณคุณนุ้ยอ่ะตัวหนึ่งแล้วก็พี่จอยเอาตัวหนึ่งหรือสองตัว แน่ใจนะตัวเองว่าหมดแล้วเนาะ
หมดหมดหมดครับ หมดครับ
หมดไหม
ข้างล่างตั้งแต่
แต่ขอที่มันเคยขาดมันพี่เขาเตะเจอด้วยโลดไอเบ็ดที่ขาดอ่ะ มีตัวเองก็คัดออกสองตัวเขาใส่ถังแล้วที่เหลือตัวเองก็เทลงกระสอบไปหมดเลย ดีไหม
ถังนี้เนาะครับ
ไม่เอาเออเอาถังเอาถังไหนดีเออถังนี้ก็ได้จ้ะถัง ฮะถังใหญ่เลยเหรอ
ผมใส่ถังง่ายบอก ค่อยได้ถังบอกแม่น ใส่ก็โดด
ใส่น้ำนิดเดียวพอจ้ะ
เกิดปัดปัดกอดแท้ระวังเด้อเนื้อตักนี่ล่ะคุณเนื้อตัก
อุ้ยระวัง
ถังกินก็หอยลูกเดียวเปลี่ยน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล้างหอยเดี๋ยว ล้างหอยที่สองก่อน
<laughs>
เอ้ยล้างมันดีๆล้างดีๆ
คุณไม่เทใส่ถังนี้แล้วก็คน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 เหรอ
เอ้ย
ดีกว่าไหม
เชื่อมเชื่อมเนาะ
ว้าว อุ้ยโต้มีสีทองด้วยวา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 ย
เจ๊
อ่ะ นี่ปลาดุกเรา โอ้โห โอเคที่เหลือตัวเองก็เทใส่กระสอบไปได้เลย ไหว
ล้างก่อนวะ
เออล้างอีกไหม
รู้สึกไม่ได้ขังที่สองที่
พี่จะไปทำอะไรกินกันคะเนี่ย
ลาบกับปิ้งครับน่าจะได้
อุ้ยปิ้งมันใหญ่ไปเปล่า
ผัดเผ็ดแล้ว ผัดเผ็ดผัดเผ็ด
เออ คืออยู่ มีแต่มีตัวเล็กตัวหนึ่งนะ ปิ้งพอได้อยู่ตัวเล็ก
ครับ
อืม ทำกินที่ไหนกันคะ เดี๋ยวตามไป ตาม
สำนักงานครับ
ตามไปดูนะ ตามไปดูนะ ไม่ได้ชิมด้วย <laughs> เป็นอะไรตัวเอง มันชน ไอ้ไอ้นั่นชนขาเหรอคะ
หอยครับ
ปากเหรอ อ๋อ อืม โอเค นี่นะคะ
อันนี้ผักอะไรนะครับ
อันไหนคะ อันนี้ผักปังค่ะ พี่ปังผักปังปังญี่ปุ่นนะคะ
อืม
เอาไปเด็ดไปกินได้นะพี่ เด็ดไปได้เลยค่ะ เด็ดยอดไปกิน
ไม่ถนัดผักปัง
เอาเหรอ มันบำรุงกระเพาะนะ เคลือบกระเพาะ
เป็นเอ็นเหนียวเหนียว
ใช่ใช่ใช่ จิ้มน้ำพริกกินค่ะ รู้ตัวเองลองชั่งกิโลเร็วเท่าไหร่ นู่นนู่นตาชั่งพี่อยู่นู่น อยู่นู่น อยู่อยู่อยู่หลังกระต๊อบไปดูกัน เลยตาชั่งเรา กิโล สี่ตัว
เอา
ปล่อยเลย
มัดมัดตัว
ครับ
อ่า
เอาวางเลย
พี่ว่ากิโล
อ่าเกือบสี่โล
สาม โล
หกเจ็ดเนาะ
ครับสาม
สามโลเจ็ด
ป๊าดสี่ตัวสามโลเจ็ดไป
สามโล
มันมีตัวเล็กไง
ใช่ มีตัวเล็กตัวหนึ่งเนาะ
ไม่งั้นก็สี่โลเลย
ปล่อย ปล่อยอีกตัวหนึ่งขุนให้มันได้โลหนึ่งก่อนไหมล่ะ <laughs> โอเค นี่นะคะ เป็นบรรยากาศ การมาเคลียร์บ่อปลาดุก เคลียร์บ่อแหนแดงเนาะจับปลาดุกเรา
ไทยเพนอกเกินเลยนะ
<laughs> เออ ไม่ได้ถ่ายไว้เลยตอนตอนที่เธอรื้อออกเนาะเธอจะได้รู้ว่าน็อตเธอมีกี่ตัว
เรื่องประกอบแบบก็น็อตคือประกอบนะ ไปปลาเขาตีตายขอบคุณครับ
โอเคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่เกินยี่สิบเก้าลากจูงมาถึงนะ
วันที่ยี่สิบเก้านะ โอเค เดี๋ยว
ไม่เกินไม่เกิน
รับที่ไหนจ๊ะ สารกลางบ่
อาจจะให้มาส่งที่นี่ครับ
โอเค เยี่ยมมาก
อะไรมา
ของทุกคนหรือเปล่าคะ หรือของหนูคนเดียว
คนทุกคน
โอเค เยี่ยมเยี่ยมได้จ้ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะ เป็นการมารีวิวเนาะการจับปลาดุกออกจากบ่อแหนแดงของเรา โดยเจ้าหน้าที่น้องๆ พี่ๆ เจ้าหน้าที่พลังงานนะคะ โอเค อะไรนะ ฮะ
แล้วก็กดมาลง
อ๋อ เธอจะปรากฏ เอาแล้วปรากฏเธออยู่ไหนอ่ะ
ผมลาไปแล้ว
อ้าวเหรอ และชุดที่แล้วที่เราซื้อมาตายหมดละ เออ ไม่ลงกุ้งเหรอ
ผมลงบอก
บ่อืม ไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ